3กิจกรรมเนี่ย มันเป็นกิจกรรมที่ สามารถผมดูแล้วมันประยุกต์ใช้ได้ ซึ่งประยุกต์แล้วสามารถจะประยุกต์ใช้โดยที่เอาไปใช้ในการวางแผนกิจกรรมได้ตลอดปีด้วยนะ อย่างเช่น มิตรภาพสัมพันธ์วิทยา โครงการมิตรภาพสัมพันธ์เนี่ยมันก็เป็นลักษณะของ เหมือนการสร้างสัมพันธ์กันนะ เราจะทำไงให้เขารู้สึกว่าเขามีความสัมพันธ์กันตลอดเวลา โดยกลุ่มไหนก็ได้มีความสัมพันธ์กัน อาจจะเปลี่ยนแปลงดัดแปลงไปโดยการ ให้คะแนนคนที่สัมพันธ์ดีกับเรา หรือว่าเราไปสร้างสัมพันธ์อะไรกับใครแผนกไหนสร้างสัมพันธ์แผนกไหน แล้วก็ลองให้คะแนนดูว่าในแผนก HR ของเรากับแผนกฝ่ายขาย ถ้าแล้วแบบเรามีความสัมพันธ์กับฝ่ายขายไหมฝ่ายขายสัมพันธภาพกับเราดีหรือเปล่า เราให้คะแนนฝ่ายขายเท่าไหร่แล้วให้คะแนนฝ่ายบุคคลเท่าไหร่ ให้คะแนนฝ่ายการเงินเท่าไหร่ อย่างเงี้ย แล้วคะแนนทุกอย่างมารวมกัน โดยที่ในแต่ละเดือนก็จะมีรางวัลให้สำหรับแผนกนั้น ซึ่งแผนกนั้นได้รางวัลปั๊บก็เหมือนกับเป็นขนมหรืออะไรก็ได้ที่ ถ้ารางวัลได้อาจจะสักประมาณ500 500อะไรก็ไปซื้อ ไก่ KFC มาเลยหนึ่งถังใหญ่ๆ แล้วก็เลี้ยงกินกันในแผนกถือว่าเป็นของขวัญที่เราร่วมใจกันและเดินไปทำไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันก็จะเหมือนกับการ พยายามสร้างสัมพันธ์กัน ซึ่งเพื่อให้เราพยายามสัมพันธ์กับกลุ่มอื่นเราจะได้คะแนนไงถ้า HR ไม่ไปสัมพันธ์กับใครเลยเขาก็ไม่ให้คะแนน HR แต่ว่าถ้ามาสัมพันธ์กับ10แผนก10แผนกให้คนละแผนกเราได้10แผนกแล้ว HR ได้10คะแนนแล้วอย่างเงี้ยก็พยายามต้องสร้างสัมพันธ์ไปเรื่อยๆ มันก็จะทำให้สนุกซึ่งบางที รางวัลมันไม่ได้จูงใจแค่อยากได้ KFC ถังหรอกแต่พอมันชนะแล้วมันดีใจ ก็เท่ากับว่าในการเนี่ยก็สร้างเป็นกิจกรรมตลอดปีได้ แล้วพอสิ้นปีปั๊บก็รวมคะแนนทั้งหมดเลย 12 เดือนใครดีที่สุดรับรางวัลใหญ่เวลาจัดงานปีหมุนปีใหม่ของบริษัทก็รับรางวัลใหญ่ไปเลย อาจจะได้เงินรางวัลจากบริษัทสัก 5,000 10,000เลยก็ไปแบ่งกันก็ได้ไปกินเลี้ยงกันก็ได้แล้วแต่เขาให้เขาตัดสินใจกันเองในแผนกนี้นะมันก็เป็นกิจกรรมที่สามารถจะลิงก์ได้สนุกได้ แล้วก็เรื่องไปขอเงินบริษัทขอเงินเจ้าของประมาณสัก 5,000 10,000ผมว่าเรื่องเล็ก กับเราจัดโครงการ 12 เดือนอย่างนี้นะ ซึ่ง มันดูบางทีไม่เยอะนะแต่มันได้ใจเหมือนที่อาจารย์นัทบอกอะว่าเวลาจัด Big Cleaning Day ปั๊บก็ซื้อจักรยานคันหนึ่งมาเลยสวยๆและขี่ พอขี่เสร็จคนมันเห็นหมดนะอวดอะพออวดเสร็จใครอยากได้มั่งมันมีใครไม่อยากได้หรอก ผมไม่ขี่เองผมก็อยากได้ให้ลูก ใช่ไหมอยากได้ให้น้องอยากให้ใครๆอย่างเงี้ยแม้เฉยๆนะแต่ถ้าจับชื่อมาผมได้ผมก็ดีใจ แม้จะไม่หวังอะไรก็ตามแต่มันก็มีโอกาสที่เกิดขึ้นได้อย่างโครงการใจสะอาดใจสะอาดงานรุ่งอย่างเงี้ยก็ทำได้นะอย่างกิจกรรมทบทวนตัวเอง ทบทวนตัวเองเนี่ยเป็นการให้คะแนนตัวเองว่าอาทิตย์นี้เราให้คะแนนตัวเองสิทุกคนให้คะแนนตัวเองประเมินเลยว่า10คะแนนเนี่ย เราคิดว่าเราดีแค่ไหน ใน10คะแนน เราดีแค่ไหนสมมติผมให้คะแนนผม8ใน8เนี่ยมันต้องมีข้อบอกว่าที่ให้8ดีเพราะอะไร ผมทำอะไรบ้างแล้วอะไรที่ไม่ดีบ้างที่มันพลาดที่มันเสียไป2คะแนนที่ผมได้แค่8ไม่เต็ม10อะไรบ้างให้ฝึกวิเคราะห์ตัวเอง